สวัสดีครับสำบายดีเบิร์ดสุภูสุคน ทุกมุมทุกบอลกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บ มามาทุกคน เมื่อนี้ได้ลาบอีกแล้วลาบขมคือเก่าทุกคน ขมขมแซ่บๆมื้อนี้ นี่ผักกับผักแกมเฮาก็สิมี โหระพาผักกาดขาว อันนี้ถั่วลันเตาทุกคน หวานๆกรอบๆหอมแดงหน่อยนึง อย่างละหน่อยพี่น้องนี่ กับพริก พริกสดลูกโดด มา ก่อนสิลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคน มามาบ่ว่าอะไรใหญ่ห่างนี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนี่ กินคนเดียวคือเก่าบรรยากาศร้อนๆมามาบ่อะไรใหญ่ห่างคำแรกแหกมานทุกคน คำใหญ่ๆเลย ปาโถ ไหน สิแหละ ของมัก ขอโทษขออภัยคนบ่มักกินดิบกินแดงนะทุกคน นี่ หืม สุดยอด ถั่วลันเตา อืม กรอบๆหวานๆ อืม ตับทุกคนตับ ตับหวาน อืม พริกเขียวพริกสด อืม สุดยอดทุกคน อืมคำใหญ่ๆโอ้ๆเลย เต็มปากเต็มคำ อืม ผักก็มีบ่หลายดอก อย่างละหน่อย ถั่วนี่หวานเป็นหวานทุกคน อืม หวานจั่วๆ คำใหญ่ๆเลย ตับ บอกคำเดียวเลยว่า สุดยอดทุกคน ว่าเรื่องลาบเรื่องก้อยเนี่ยโอ้ มักแห้ง นี่ตับ นี่ อืม ลูกโดดเป็นกำเลย พริกถุงหนึ่ง คำใหญ่ๆ หลายเต๋อเลยคน ตับ โอ้ หอมแดง อืม อืม ตับอีกแล้ว มีแต่พริกเลยทุกคน พริกหลาย คำใหญ่ๆ อืม พริกน้ำทุ่งหนึ่งพริกเขียว หลายครับ อืมตับ อืม ฝนจะตกทุกคน ฝนมืดมาก อย่าฝ่าตกเด้อ กินข้าวแล้วก่อน อืม คำใหญ่ๆโอ้โห อืม มาพวก กินลาบ
ขอให้ทันฝนนะ
อืม
ฝนมากเลยอะ
ฝนจะมาละ อืม ให้กินข้าวแล้วก่อนเด้อ บ่ย่านยังดอกย่านแต่กล้องมันเปียกทุกคน อย่าโทรศัพท์เปียก อืม อืม ถั่วนี่หวานหวานทุกคน ถั่วลันเตาเนี่ยโอ้สุดยอดความหวาน แซ่บแห้งทุกคน คักดีคมอำล้ำ ใส่กับถั่วนี่ กินกับถั่วลันเตาเนี่ยหวานหวานกรอบๆโอ้สุดยอดขอกันคัก อืม พริก อืม อืม ยังจับ สุดยอดทุกคน เขาเบิดเกลี้ยงแป๊บเลย ไม่เหลือ แซ่บแห้ง เหลือแต่ผักหน่อยนึงทุกคน อ่ะ สุดยอดทุกคน จวด บอกคำเดียวเลยว่าสุดยอด เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละอิ่มหนำสำราญทุกคน ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่นะทุกคนโอ้จวด เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสบายดีบาย